Offlane Earthshaker ดีนะอันไดอิงไม่เล่นอันไดอันไดตายงง ดึงมาแล้วก็ลิงครับผมสตันต้องหยุดไว้ก่อนครับแล้วเปิดบัตรไปฮะ
I'm really worried about. I'm really worried about.
ใส่หน้าตัวของ นี่ไปก่อนครับส่วนเซฟก็จัดการดูบูไปครับ เป็นอันไดอิงได้ first blood ไปก่อนนั่นเองฮะ สกอร์ตอนนี้1-1ครับ wave ลงครับโนเชลตี buff ผ่านขึ้นมาเฟเชอร์ไปครับผมบีมสวนใส่เซเวอร์ไลครับตีเอาเดอะสวอบอกแต่ก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าครับตัวตายคลิปป่าไม่ทันนะมูนบีเดอร์จัดการโนเชลไปฝั่งนี้ก็ไล่บีมยับต่อครับยิงเคาะไปครับติดทางด้านเรนดอปไม่ตายฮะ ตรงนี้ก็ทอร์นาโดตัดก่อผมบวกกันทุกที่ทุกเวลา วันนี้ก็สปิริตไล่มาเก็บถึงหน้าตัวของบางคลิปไปฮะ ดึงสปิริตมาครับผมแล้วก็วิ่งก็ใส่จังหวะนี้ครับตีโบกเป็นข้อโบกเป็นข้อปั๊มเฟลิไฟเออร์ไปโบกเป็นข้อผมที่มาโดตายฮะ มูนบีเดอร์ผม เก็บตังค์ซื้อเบเซลครับยาวๆ และดูเอลใส่แล้วครับ จังหวะนี้ครับจังหวะเผลอครับผมมูนบีเดอร์ตายผมโนเทลครับเดินมาแบบง่ายๆเซเบอร์ไลท์กดเอ็กโคสแลมเจอดิฟฟิงแบลสก็สวนไปยับต่อก็สปิริตชนหรือเปล่ากระสุนของท็อปสันครับจังหวะสุดท้ายครับชนเข้าไปได้สเปกเตอร์ผมเปิดมาคอร์สครับผมเก็บงานใส่เนอร์ซักซ่าซักซ่าตายครับ แล้วก็ฟาร์มตรงกลางต่อเลยฮะฝั่งด้านนี้ครับโนเทลค้ำกันอยู่ครับบาเอลครับเข้ามา push lane กลับคืนกันไปบวกกันแบบไม่มีหยุดยั้งครับคู่นี้ครับสกอร์เป็น5-4ครับเงินนำอยู่ 3K เหมือนเดิมครับ OG ทางด้านเซฟครับผมโดนฟิชเชอร์ เข้ามาโบกใส่มูนมีเดอร์ครับผม มูนมีเดอร์จะรอดเปล่าก็ชูชี้หนีไม่พ้นครับเขามี detection นะครับ sentry ward นั่นเองสักซ่าผมขุดคอนวิ่งไล่ตามต่อที่เซเบอร์ไลท์ เซเบอร์ไลท์ครับผมต้องโทเทมทิ้งไปอีกทีฮะ ยังไงครับท็อปสัน จะเข้ามาเติมเกมหรือเปล่าครับบาเอลครับก็จัดการด้านตัวของฝั่งโนเทลไปแต่บาเอลก็ตายครับผมโดนสเมลฆ่าฮะซาผมดึงครับสปีดมาแล้วตอนนี้ลูนเฮดครับที่มาโดมอลติแคลสเปิดไปทอร์นาโดปาดสามครับเออร์สปิเตอร์จับรวบมาโดนหรือเปล่าไม่โดนแต่ที่มาโดนโดนโบกแรงจากซักซ่าซักซ่ากลายเป็นตัว damage ซะอย่างนั้นผมเรียบร้อยไปยิมโบเกอร์จัดการที่มาโดนแล้วก็ต่อด้วยเซเบอร์ไลท์ผม double kill ของท็อปสันฮะ ก็สปีดครับหมุนวนกันไปครับยังไงดีโบเคนจัดจัดครับผมไอโอแล้วก็ท่านเอลเดอร์ไททันครับโอเวอร์ชาร์จเปิดกันมาทัมเบอร์ทอยผมช่วยกันไปเดินผ่านหน้าดูบูดูบูครับโดนโบกโบกเป็นข้อโบกเป็นข้อทำได้แค่เพียงบัฟบัตรลัดให้ทาวเวอร์แล้วก็เรียบร้อยครับให้ท่านเซฟเก็บงาน หรือเปล่าซักซ่าผมเก็บงานไปครับตายไปฮะ10-5ก็ตอนนี้เงินนำอยู่ 5K ทันโดเปิดไปแล้วก็ EMP ครับผมใส่ย้ำมาต่อที่มูนมีเดอร์ครับ กระตุกกระตุกย้ำมาแต่ชูกุชิถอยไม่ได้โผล่มาเจอต่อและลูน่าคุยครับผมเหมือนจะเข้าวินครับจังหวะนี้
I'm really worried about.
ซื้อเกิดมาครับด้วย ความเดือดดาลครับทางด้านตัวของมูนมีเดอร์ครับ
I'm not sure that was a smart move,
หัวร้อนจะจัดครับหัวร้อนจะจัด ซื้อเกิดมาเฉยเลยครับ
but I take it.
ยังไงกันครับเนี่ยฟิชเชอร์ผ่านลงไปครับผมเซเบอร์ไลท์แล้วก็โดน stomp relocate ดักหน้าหรือเปล่าปล่อย relocate ไปเอ็กโคสแลมมา3ครับจังหวะนี้แล้วนี่ครับเข้ามาจิ้มเก็บงานผมไบเอลจิ้มไปใส่ด้วยโดเซฟเซฟตายไปเรียบร้อยครับส่วนโนเทลก็ตายไปครับ double kill ของไบเอลครับ stun ไปติดมัลติคลาสยับต่อจังหวะนี้ครับซักซ่าหนีไม่พ้นขาดไอโอเหมือนขาดใจ triple kill ของไบเอลฮะ เงินพุ่งเลยครับจังหวะนี้จะเป็นเดโซเรเตอร์ต่อครับไบเอล
Temple decreed.
จะชูคุชิก็มาแล้วแบบเปรดสวอปใส่ท็อปสัน ทันโดปาทันไปอีกไนครับพยายามเดินไว้ใส่สเปลแล้วก็ท็อปสัน บัฟมาครับผมทางด้านเพลเดสแท็กครับ LC บัฟไปเควียงใส่ไม่ได้เดินครับดูบูดูบูติดโคสแลมดูบูตายเมกาคิวมันซูเมลซูเมลเควียงทาวเวอร์แตกไปเรียบร้อยตรงกลางเทียร์หนึ่ง วิ่งไล่มูนมีเดอร์ต่อครับชูคุชิอีกวีหนึ่งหลุดออกไปได้ครับ score kill ก็ พอๆกันแต่การเงินนี่แหละลูน่าไปไกล เวฟไปหนึ่งทีผมแล้วก็บัฟพยายามจะหนีทอร์นาโดปาด2อีคลิปเปิดมาจังหวะนี้ครับดูเอลใส่นะเทมพลาเทมเพลละลายครับอีคลิปไหลไปต่อที่มูนมูนตายฮะสปีดชนเข้าไปที่ดูบู จะรอดหรือเปล่าทัมเบอร์ทอยออกไปก่อนครับเซเบอร์ไลท์ ฝั่งนี้กลับมาตี tower tier 2ครับ บีบเกมมาแบบไม่หยุดยั้งครับตอนนี้ OG stun เปิดไป stomp ลงย้ำต่อใส่เออร์เชเกอร์เมทิโอบดลงเน้นๆครับผมปีมันลงย้ำอีกทีเซเบอร์ไลท์ตายฮะ dominating ครับของด้านท็อปสันครับแล้ว tower ตรงกลางแตกไปครับ tier 2โนเทลบอกสูเก็บไม่ติด ทอร์นาโดปาดไปคนมันต้องฆ่าคนมันต้องคิวไทม์แบบย้อนมาติดอยู่นี้ครับเปิดพอนมาย้ำต่อแต่มูนบีเดอร์ก็ตายครับ ที่บอโดบอกขอบคุณครับ แมตช์กระชับมิตรเหรอครับเนี่ย เมทิโอบดไปเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงมาใส่เซเบอร์ไลน์ครับ เอโคสแลมหยุดทางด้านอินโวเกอร์ไปก่อนพยายามจะหนี อินโวเกอร์ครับผมเข้ามายิงเดลดิปปิ้งแบสยิงครับข้ามต้นไม้ไปมีวอร์ดอยู่ high ground ครับเรียบร้อย mega kill ของด้านอินโวเกอร์ครับ smoke ไล่มาครับจังหวะนี้ครับ OG ยิง tower กันไปฮะบีบลงย้ำต่อใส่โอเกอร์เมจายโปรเดสวอร์มาฮะ stomp หลับลงไว้3ครับอีคลิปเปิดกวาดไปนะครับซูเมลครับมูนมีเดอร์ละลายไปแล้วครับอีคลิปลงรัวๆทอร์นาโดปาดย้ำต่อไปโอหนีไม่พ้นก็อตไลท์ของด้านซูเมลครับ ปล่อยให้มันทรมาน อย่างช้าๆบัฟปัดรันให้ tower ผมว่าโอ้โห tower ตัวใหญ่จัด แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้ผม tower แตกไปเรียบร้อยฮะตี barrack ย้ำต่อครับลูน่าฮะ ไอโอนี่ลิงครับยืนอยู่เนียนๆครับชิวๆกันไป บัตเตอร์ไฟมาส่งที่ด้านซูเมลต่อครับ GG คอผมมูนมิเดอร์บอกไม่ไหวจะเคลียร์ผมสู้กันแบบสุดๆสู้ใจขาดดิ้นจบเกมกันไปด้วยท็อปสัน Unstoppable ชนะไปครับผม ไม่ใช่เกม late ไม่ใช่กลางเกม และเป็นเกมเร็ว 19 นาทีจบเกม OG Victory ทิงเกอร์มาตอนนี้บอกเลยว่า นึกถึงรายการ นาเน็ก ออินไปแล้วใจสั่น <laughs> เอ้ย สแกตเตอร์ผม ไล่กดเซเบอร์ไลครับ แต่ซูเมลน่าจะฟาร์มง่ายครับ ถ้า Empower มาเรื่อยๆ ตรงกลางนี้แก๊งใส่ท็อปสัน body block ไว้ครับ arrow ไปโดน เลเซอร์ฉีดครับผมให้ตี mid และแฟรี่ไฟเออร์ปั๊มสู้ได้เลเซอร์ฉีดอ้าว first blood ท็อปสันครับแบบนี้ อาจจะตายคู่ได้แบบนี้หยิบต้นไม้มาฟาดหนึ่งทีแล้วก็เคลี้ยงต้นไม้ใส่หรือเปล่าเคลี้ยงไม่โดนครับ โหลดครับเลเซอร์ครับโหลดเลเซอร์อยู่แต่เลือดเยอะครับอันตรายครับอาวารันได้อีกรอบผมไปเอาฮะ อาวารันได้อีกรอบคนจะเอาครับคนจะเอามาช่วยไม่ได้ คนจะเอามาช่วยไม่ได้เลเซอร์ฉีดไปไม่กล้าผมไปเอาฮะ แต่ที่เสากระตุกกันไปครับ ด้านนี้ครับอัดเต็มที่ดูบูครับดูดค้างไปเลยฮะเต็มสวอมเวฟต่อที่มาโดตายครับ ปรับ stat ไม่ทันครับ
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
โดนอัดเข้า tower อย่างนี้ และนี่ก็จะฆ่าโนเทลหรือเปล่าสเมลก็ถอยกลับมาฟาร์มต่อ
I'm really worried about.
ใส่ Soul Ring ด้วยครับเพื่อหมุนเวียนการใช้ mana ยังหยุดไม่อยู่ครับตอนนี้ดูบูโดนเข้าแล้วฮะ ซักซ่าผมอัดไปฮะ คลิปสวอมเวฟยังต่อดูบูตายครับผม ทางด้านของซักซ่าก็มีปั๊ม Magic Stick ครับ Rocket Flare เปิดมาใส่ทิมาโดฮะ ทิมาโดไม่กล้าจ่าย waveform สุ่ม4สุ่ม5แน่นอนฮะ ด้านของติงเกอร์ก็รวยฮะ arrow ยัดลงไปครับผมแล้วก็เอาลาทอนครับปลดใส่ครับที่โนเทลโนเทลเรียบร้อยฮะ เกมนี้ไม่รู้จะว่าใช้ combo นี้ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับ โดนตัด damage ครับแต่เขาก็ยังมีทางด้าน Empower Buff อยู่นะ ลบไปถึง 50% เลยครับ ตรงด้านนี้ว่าครับ knockback ด้วย Power Clock ไปฮะ กระตุกแบนเนอร์ซาผมดูดย้ำต่อทิมาโดถอยเข้า tower ไป ไล่กดกันไปฮะ บุกกี้เปิดมาสกีเวอร์กระชากเข้าไปริวเชเดอร์จอกกรอครับ Shockwave ดึงย้ำต่อ คือสมัยครับผมตัด damage อีกทีครับเข้ามาเหมือนจะ arrow ไปโดนแล้วราเวทเหยียบเต็มหน้าผมโนเทลตายครับ เซเบอร์ไรรอดไปได้ส่วนทางด้านโนเทลไม่รอดฮะ ชิมาโดนี่คือ อยู่ยากผมส่วนบนนี้เอา เป็น solo kill ทางด้านซูเมลไปครับมูนมีเดอร์ครับของแท้เลยฮะ โดนไล่จีครับผม โนเทลก็โดนหลบทางด้านอาวาลันครับ แล้วก็โดนฟาดคอสเหยียบไปใส่โนเทลฟาดยังอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยเอ็กโซกิซึมเปิดมาฮะ เอ็กโซกิซึมเปิด warp คู่เลยครับไม่มี disable ครับเซฟ แม็กนานี่โยกไปฟาร์มอีกเลนหนึ่งฮะฟาร์มซ่อมมันก่อนครับ เอานั้นเปิดไปแล้วก็ทอนครับบีบใส่ด้านเซฟครับเซฟดูเลือดสู้ฮะ กระตุกมายับต่อจับล็อกไป2ครับเหลืออยู่1ครับแอโร่ยังลงต่อไปใส่ข้อเวิร์กข้อเวิร์กเดินเข้าใส่ครับซักซ่า missile มาผมฝั่งนี้ราเวทขั้นครับผมตบทางด้านของซักซ่าตายเหมือนกันแต่นี่ครับทั้งเลเซอร์ทั้ง missile ผมสแปมเยอะต่อ reload ไปครับทอปสัน เลเซอร์อีกรอบหนึ่งไหมครับผมถึงด้านเซฟตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บิงถอยไปก่อนครับ ท็อปสัน
Radiant's bottom tower is under
กัชไปครับผม ดูดมาครับ Shockwave หนึ่งย้ำต่ออีกหนึ่งทีผมคลิปสวอลเวฟไปฮะ มีทางด้านโลของฝั่งแรเวทครับผมจะได้ใช้หรือเปล่า missile ลอยไปแล้วฮะ Moonlight Shadow Moonlight Shadow เปิดไปผมเรียบร้อยเซฟจัดการเซฟอะไรครับดูดค้างไว้ต่อครับริวเชเดอร์ยิงจ่อไปครับ Tombstone แตกฮะ เข้ามาจังหวะนี้ครับผมฮุกไปย้ำลงต่อเลยหรือเปล่าก็ช่วย protect ท็อปสันไม่ไหวครับผมตัวแตกกันไปหยอดบอลทั้งเมื่อกี้เสร็จผมไล่เทนดูบูดูบูตาย double kill ของเซฟเลยฮะ แล้วเกมแฟร์เปิด map อีกระรอบผม นี่เป็น wombo combo กันนะเนี่ย combo แบบ chain ต่อเนื่องครับ ก็ใส่ Rocket Flare มาเปิด map ให้ติงเกอร์ spam missile ฮะแต่เมื่อกี้ติงเกอร์แกเข้าไปลึกก็ตายก่อนนะ
Dire's middle tower is under attack.
มีวอร์ดครับหลัง tower ไปฮะซักซ่า
Radiant's top tower.
Arrow ไปโยกใส่ทางด้าน arrow หรือเปล่าไม่ได้ฮะ การจงให้พิธีครับ โดน silence จังหวะดีอีกแล้วครับผมราเวทเหยียบไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับเซเบอร์ไลท์ ก็น่าจะฆ่าได้เพียงทางด้านของฝั่งคอกเวิร์กหรือเปล่าครับ
爱你哦。
ค่อยๆถอยครับ
我不理解。
ค่อยๆถอยกันไปซาซอมหยอดลงเต็มหัวเรียบร้อยฮะ ไล่มาจังหวะนี้ครับราเวทเหยียบไปใส่แล้วครับผมพยายามจะหนีครับอวรัสทอนกดเข้ามาย้ำต่อแสนซักซ่าครับผมซักซ่าครับผม hook มา stun ไปสองครับเซเบอร์ไลท์ถลำเข้าไปตีสแคตเตอร์แบลนลงย้ำอีกทีคุกกี้ช่วยซักซ่าเข้าไปในป่าฮะด้านโดนติงเกอร์พยายามสแปมครับผม missile แล้วก็เลเซอร์ไปฮะ
队友不会生气吧，
เซเบอร์ไลท์ครับตัวระเบิดไปก่อนฮะ ดูปูถอยครับผม รัตตตตาฮะ จ่ายเอ็กโซไปแล้วครับด้านบนนี้ tower มันเป็นอะไรกันครับเนี่ยเดาให้ได้ครับ arrow ผ่านมาโยกลงไปก่อนฮะซักซ่าแล้วตรงนี้มีเห็นออสวอร์ดครับเพิ่งปักลงไปฮะ เซนที่ค้ำไม่อยู่นั่นเอง เอาแล้วครับผมเปิดไปท็อปสันแหลมมาจังหวะนี้ครับ Waveform เต็มหลังท็อปสันตายเปิดพาวเวอร์คอมาซักซ่าไหวหรือเปล่าอาร์พีรวบไปโดนทางด้านตัวของฝั่งมูนมีเดอร์คนเดียวมูนมีเดอร์ครับมูนไลท์ชาโดไปแล้วก็ถอยสกิลกระชากมาลงไปก่อนครับซูเมลแล้วตอนนี้คอกเวอร์ครับ Rocket Flare เปิดแมวกันมาทีมมาโดครับผมดันคลีไปครับจะเอา tower ให้ได้ครับ ออแบบด้านบนครับ 5v5 เลยครับตอนนี้ ดูบูครับโดนเข้าแล้วครับ hook shot มาจากนี้ครับ เน้นๆเนียนๆไปครับ จบเนติ้งครับผมซาซอมหยอดลงไว้ครับคุกกี้ใช้ไปก่อนเอ้าไปอยู่ต่อหน้าไทนี่ไทนี่ครับผมไล่ฟาดไล่ครับผมจะปลดมาเอาไรครับผมแล้วก็หวดย้ำอีกทีครับเรียบร้อยครับโนเทล หนึ่งแรกกับสองก็คุ้มเลยครับตอนนี้อันไดครับ
看着队友不会生气吧？
เงินของ OG นำอยู่ 2K ครับผม ลงล่างครับทีมาโดครับเร่งฟาร์มเอาแมนเตอร์สไตล์ครับ ส่วนทางฝั่งซูเมล รอบมาผมเรียบร้อยกันเนเธอร์ชอฮะ ยังมีวอร์ดโปรเทคตรงนี้แล้วเอาวลานถอนผลเข้ามาย้ำต่อดีลิทถึงด้านโนเทลไปอาร์พีจับร่วมมาสองผมแล้วซื้อเกิดมาย้ำต่อจะได้จ่ายกันหรือเปล่าไอ้บอลทั้งเมื่อกี้เสร็จครับผมเลเซอร์ฉีชิกแล้วพิงออกมาดึงระยะไว้รีโหลดมิสไซเลเซอร์ฉีชิกไปอีกหนึ่งทีบาเอลตายไปไปที่เรียบร้อยหมดส่วนลักซ่าจะถอยได้หรือเปล่าท็อปสันดับเบิลคิวไปแล้วเลเซอร์ฉีชิกย้ำกันอีกหนึ่งทีไปตีนั่นดูทูสโตนออกไปก่อนแอโร่ผ่านไปโดนเนอร์เซฟครับด้านนี้ซูเมลครับผมจะบิงเข้าไปสกีเวอร์หรือเปล่าบิงเข้าไปตีโรชาต่อเลยฮะ ล็อกเก็ตแฟร์ครับแนวหน้ากันย้ำต่อครับ โซนอันตราย ยังไม่ได้จ่ายนั้นราเวทครับทางฝั่งครับผม เราโรชานแบบล่อซื้อให้เขาเข้ามาลึกแล้วตอนนี้เจอหน้าครับผมราเวทอย่าไปกระโดดหลบก่อนครับผมยังไงเหลี่ยมยิงมอเตอร์เมื่อกี้เสร็จหรือเปล่าแต่เซฟกับซักซ่าผมโดนราเวทไปแล้วก็ตายครับ ลาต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 าแน่นอนครับระบอดตรงนี้วางไว้ดีครับเป็นวอร์ดที่สามารถหลบได้ทุกจุดฮะ แล้วนี่วิ่งเข้าจิ้มใส่ท็อปสันท็อปสันรีโหลดแล้วบิงครับผมแบบรวดเร็วแต่ดีดครับทางด้านซูเมลมาหาท็อปสันหรือเปล่ามอเตอร์วิ่งเสร็จไปใส่ไบเอลไบเอลตายครับผมแล้วตอนนี้ยังไงดีครับเซเบอร์ไลท์จะหนีพ้นหรือไม่อันดับทีมซ้ายใส่โนเทลโนเทลฉีกไปทางสกีเวอร์กระชากลงมา2กับซูเมลเปิดบีเคบีตีสแปนตีสแปนตีหน้าสั่นดูบูเรียบร้อยไปท็อปสันรีโหลดเลเซอร์ยิงย้ำต่อหนึ่งทีใส่มูนบีเดอร์โดนกระชากใส่อัดขึ้นด้านบน double kill ของด้านซูเมล โซโลเคสครับสำหรับทางฝั่งตัวของเดนโพเบชครับ ฮุบมาจังหวะนี้ใส่ท่านมิราน่าน็อกแบ็กกันต่อไปรีโหลดช็อคเวฟดึงมาย้ำต่อมิสไซตามมิราน่าครับมูนบีเดอร์ถอยสกีว่ากระชากเข้ามาไม่มีเหลี่ยมในการใช้ท่านรีเวิร์สพอลิตี้ครับผมนี่ก๊อปปี้มาเป็นแม็กนัทเหมือนกันบัฟท่านเอ็มพาวเวอร์ฮะมิสไซของท็อปสันก็สแปมค้ำเรื่อยๆผมไม่ให้ทางด้านอันไดยิงเข้าครับ ไทนี่เตรียมเข้าไปโบกแล้วฮะส่วนทางฝั่งตัวของไทเตอร์ก็มีครับเซเบอร์ไลท์ อันติครับแรเวต จะ RP หรือแรเวตครับต้องรอดูเลเซอร์ชีดมิสไซ ช็อคเวฟดึงมาสกีเวอร์กระชากนะผมมาแบบรวดเร็วสแกตเตอร์เปิดไปแล้วคุกกี้จะเหยียบผมต้องถอยไปก่อนเอ็กโซคิซึมมาเลเซอร์ชีดอีกหนึ่งทีรีโหลดยิงคริสวอมเวฟไปเลือด 4,000 แล้วจะเอาไม่อยู่ครับผมรีสแตทเต็มข้อผมเสียจีซอมีมอทอไปแล้วถ้าโถมมาเยอะนี่เจอถึงด้านแรเวตหรือจะเป็น RP หรือราเวท RP ครับผมเข้าเต็มข้อเลเซอร์ฉีดมอเตอร์กิเซตกันต่อไปชิมาโดถอยไปผมรอดไปได้แต่นี่ครับหยอดไปใส่เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์ตายเจอเลเซอร์ท็อปสันเลเซอร์ท็อปสันใส่เต็มซูเมลก็ไม่รอดเหมือนกันฮุกมา2จังหวะนี้ครับซักซ่าแดบทีมไซด์ครับผมผลักซักซ่าไปก่อนนะครับด้านนี้ครับโนเทลยังไงดีครับติงเกอร์วาร์ปอินลงหัวเพื่อนเลเซอร์ชีชิงเลเซอร์ชีชิงรีโหลดมาวิ่งเข้าไปหาเธอเลเซอร์ชีชิงรีโหลดดิ้งย้ำต่อครับทอมสันออนไลน์ออนไฟเลเซอร์ฉีดมาย้ำต่อและเป็นเซฟพ่นไป double kill ของเซฟ โดน stun อย่างเงี้ย ราเวทเหยียบมาครับผมและ blink ออกไปครับโหลด แล้ว blink หนีครับเพราะว่าสเตตัสลีซีเดียวดีเป็นแมทริกครับ หายไวครับผมและเลเซอร์ฉีดเลเซอร์ฉีดหน้านายครับผม missile ไปครับ รีซีดครับผมแล้วก็รีเฟซมาย้ำต่อเลยหรือเปล่าฮะด้านนี้ครับอากาดิมเซปเตอร์ผมซักซ่าสั่งลุยครับใส่ดูมูเลเซอร์ฉีดไปใส่ดิโมโดทางด้านทอมสันเข้าไปลึกลึกสุดใจลึกสุดใจแบบวัยรุ่นวัยรุ่นตายครับแบบนี้ครับเข้าไปในกลางโดนอาพีจับรวบมาสามย้ำต่อแล้วตีสแปนสกีว่ากระชากสามอีกทีบอลดับเบิลกิเซนไปที่บอลโดบอกกระชากกลับคืนมาต่อสงครามกระชากไส้แล้วทิมโดต้องถอยออกไปก่อนฮะ
Tower's about to fall.
ดีเฟนแมทริกจ่ายเรื่อยๆครับทอมสันสโมกแตกครับบิงหลบเลยครับทอมสันมือไวจะจัดรีแอคครับสกีว่ากระชากไปผมราเวทลากไปนู่นครับผมไปโดนแค่ซักซ่าครับตอนนี้เซฟเปิดทางด้านบีเคมีมาบอลดับเบิลกิเซนครับผมวิ่งเข้าหลังเซเบอร์ไลท์ยิงเข้าไปยิงเข้าไปสกีว่ากระชากย้ำต่อจะตีจะโบกจะลุยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับมีทูโซนอยู่ไฮกราวริวเชเดอร์จอทูโซนอาร์พีจับรวบมา2ตัวนี้ครับเต็มเต็มเต็มข้อผมใส่หนักจัดเต็มมีเคมีเปิดเข้าไปเอ้าไล่หัวทอมสันทอมสันมาลึกเกินไปครับโดดไม่ได้ครับจังหวะนี้เรียบร้อยไปต่อทิปโดครับผมสกีว่าถอยไปก่อนครับฐานด้านสเปลช็อคเวฟดึงผ่านเข้ามาตีเกอร์ซื้อเกิดรีโหลดยิงรีโหลดยิงวัยรุ่นเฟนไซเลเซอร์ลงย้ำต่อดูมูเรียบร้อยดับเบิลคิวทอมสันทอมสันยังไม่หยุดมีสายนำรอบไปก่อนใส่ทิปโดทิปโดถอยไปนู่นฮะ ทางด้านมูนบีเดอร์ครับผมเคเรียยิงไปตรงนั้นมีกระสุนตามหลังเรียบร้อยผมมีทัวร์ออฟโนเรชครับผมแล้วก็วอร์ดอยู่ในนั้นนั่นเอง บุกมาจังหวะนี้ครับเอาไปราเวทเหยียบผมโดนไป3แต่บีเคบีเปิดค้ำครับเซฟค้ำด้วยเอ็กโซกิซึมครับบวกตอนเขามีผีอะยังไงดีครับสเมลยังไม่ได้จ่ายอาร์พีฝั่งนี้ครับมูไลชาโดอยู่ครับไม่มีดีเทคชั่นหรือเปล่าเว้ย ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆไล่กันไปครับเลเซอร์ missile เลเซอร์แล้วก็ missile blink หลบ arrow หรือเปล่า arrow ไปโดนนั่นเซฟเซฟได้สไลด์ออกไปหนึ่งที จ่ายลาเวทไปแล้วครับผม แล้วก็เฟรสโกเลม shockwave มาแล้ว อยากจะ RP เหลือเกิน รีเฟรชมาต่อจังหวะนี้ครับ hook shot แล้วเปิดครับไป overclocking ติงเกอร์แกจะว้าบินลงใส่นั้นซักซ่ากันเลยผมใจมันเดือดฮะใจมันเดือดใจมันได้มีครับวัยรุ่นเอจินวัยรุ่นเอจินหายไปแล้วผมซูเมลรออยู่รอคุณนายอยู่รอพวกนายอยู่ความหวังความฝางฮอนทอนหรือไม่ครับ shockwave ดึงเข้ามาใส่ไบโอไบโอโดเลเซอร์ฉีดแล้วคอยอีกหนึ่งทีครับผมซูเมลโบกได้ไบโอตายผมเวฟฟอร์มต่อสกิลว่ากระชากเซเบอร์ไลท์เข้าไปในกลางโดเลเซอร์ฉีดไปแล้วมีไซเต็มต่อที่แล้วก็เปิดมาคุกกี้ใส่เซเบอร์ไลท์แต่ไม่ตายมีแค่มีเปิดครับผมถึงได้ไบโอหัวใส่ซูเมลยับลงต่ออีกครั้งผมเซฟก็ค้ำแนวหน้าดูดเลือดไปที่มาโดนยิงใส่แล้วเซฟตายไปเรียบร้อยแล้วซูเมลก็ตายไปเหมือนกันฮะ
看着对我不会生气吧？
ฐานด้านติงเกอร์ถอยแล้วครับผมวัยรุ่นเอจีนครับหายไปแล้ว hook มาจังหวะนี้ไม่โดน hook มาอีกรอบหนึ่งโดนครับผม refresh hook ไปฮะ overclocking เลเซอร์ฉีด ทักทาย missile การ์ดย้ำลงมาบิงหลบไปหนึ่ง step คุกกี้ช่วยไว้ก่อนเหมือนจะโดน ทางด้านสโลยังไงดีสแกนเดอร์แบลสเปิดไปติงเกอร์ครับผมวาร์ปลงหัวอีกครั้งหนึ่งมาแล้วจ้ะปอตะมึกิเซตเฮกเปิดมาเลเซอร์ฉีดแล้วยังไงดีดูทอมสันไว้ทอมสันเลเซอร์ฉีดแล้วก็อยากจะชาร์จอยากจะชาร์จเธอเหลือเกินแต่ชาร์จไม่ไหวผมเพราะว่าเขาค้ำแนวหน้ากันหมดครับ missile สกัดไปย้ำต่อที่ไทยไทยยังไหวอยู่กดกันเวทมา ลูปการตายของ OG ไม่ค่อยดีครับผมค่อยๆไปทีละตัว2ตัวฮะ เกิดไม่พร้อมกันป้อมสองชาร์จแล้วของทาเลนสุดท้าย มายืน high ground ได้ก่อนครับแต่วอร์ดก็มองเห็นราเวทอย่ามาอวรัตถอยระบบปลดเข้าย้ำต่อฮุกตัดแนวหลังไปวิ่งก็ใส่ทิมโดครับซูเมลดูเลือดสู้ระบาดต่างคนต่างวนศึกช้างชนช้างช้างชนช้างยุทธหัตถีสู้มอมวิ่งไปว่ามอมวิ่งเบสเป็น AGI ครับผมแล้วก็สกิลว่ากระชากย้ำต่ออีกทีซูเมลครับผมพยายามลากไปไกลที่สุดฝั่งนี้ครับผมเหมือนจะได้ยินเสียงราเวทอีกรอบของรีเฟเชอร์นั่นเองครับวงแตกหรือเปล่า OG ทอมสันละลายไปเรียบร้อยแตกพ่ายซักซ่าก็วาร์ปกลับไปส่วนเดอร์เซฟผมโดนกัชไปหนึ่งทีโดนตียับต่อเรียบร้อยครับ แตกไป3ก็จังหวะนี้ครับ OG และแน่นอนครับ buyback ไปหนึ่ง die back หนึ่งครับเซฟ ไบโอเหมือนจะเข้า BKB เปิดแล้วก็เซฟสแกตเตอร์เปิดไปครับพอทอนเปิดมากระชากไบโอเข้าไปในกลางดงไบโอก็เผลอเหมือนกันฮะ120 วินาทีครับผม OG บอกว่าเครื่องติดแล้วฮะเครื่องติดแล้วครับหยุดไม่อยู่ครับใครก็ห้ามใครก็ห้ามไม่อยู่ไล่มาต่อที่มาโดก๊อปปี้แบ็กนัทอย่างเดียวก็เอา damage มาต้องวิ่งเซนเปิดมายิงรัวๆรัวไปไม่โดนใครซูเมลสกีเวอร์แต่ป๊อปปี้กับผมเวฟบอมไฟพุ่งมาจากวันนี้ครับไปติดทางด้านราเวทยับต่อเฮกเปิดไฟรีโหลดเฮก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 แล้วเรียบร้อยผมที่มาโดตายไปเรียบร้อยผมซูเมลเข้ามาสกีเวอร์ยับต่อตีดูบูไปดูบูสไลด์ออกมาก่อนทีดับเบิลแท็กตีหน้าตีหน้าใส่อันไดอีกอันไดอีกเรียบร้อยไปแล้ววอร์ปกลับไปได้เปล่าเซเบอร์ไลท์วอร์ปกลับไปได้ฮะ
看看有生气吧，哥哥。
บิง รีโหลดบิงรีโหลดบิง หนังสยองขวัญหนังสยองขวัญหนังสยองขวัญวินวอล์กกริมเมอร์วินวอล์กกริมเมอร์รอคุณอยู่รอคุณอยู่ยังไงดีจะดียังไงการลงมาย้ำต่อเจอเขาแล้วช็อคเวฟดึงผ่านลงไปแอโร่ยัดไปโดนถึงด้านตัวของฝั่งทอมสันทอมสันไม่ได้ตามต่อฮะ เข้าโรชาน
Dire's middle tower is under attack.
ก็ตอนนี้มี Refresher ครับอาจจะเป็น double RP ก็ได้ฮะ เอาหน้าไปแนบแอโร่ครับผมบียูดินและ BKB ครับดูดเลยฮะ เตรียมจ่ายเอ็กโซคิซึมหรือเปล่าผม cooldown อยู่นิดหน่อยราเวทเหยียบมาลงเต็มข้อรีเฟซครับผมราเวทเหยียบอีกทีผมเอจิตหายไปหนึ่งฮะจัดการฮุกไปหรือเปล่าผมทางด้านตัวของฝั่งซาซ่าไม่มี buyback ส่วนเซฟก็ตายผมเซฟไม่มี buyback ครับแล้วทางด้านทอมสันก็ตายครับผม แอโร่เป็นเหตุสังเกตได้ผมแล้วโถมเข้าเอ็นกลางเลยครับแบบไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้อันใดครับบทจะพลาดก็พลาดง่ายๆครับ OG วอร์ดตรงนี้ครับผม ของทางฝั่งทีมอันไดครับ ใจมาเลยฮะ จบครับผม จบแน่นอนครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผม มาดูซิว่าจะ defend ท่าไหนครับลองดูครับ
Radiant structures are fortified.
จาพี5ตัวกระชากเข้า tower ก็ไม่ถึงอะกระชากเข้าบ่อน้ำ
Dire's middle tower doesn't last long. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower doesn't last long.
ดิกสเตอร์ออกไปครับอาวารันเปิดมาเขาปิดบ้านเรียบร้อยครับผมจบเกม
Destroyed.
หักมุมยิ่งกว่าเดอะซิกเซน ปูมาแบบหนังเกรด5ดาวจบแบบหนังเกรด B เหลือเชื่อ จบแบบหนังเกรด B นะครับง่ายๆครับผม